เป็นอีหยังอีกละ ยายชม ใช้ครีมยี่ห้ออะไร ช่วงนี้สวยหน้าขาวใสเนียนมากเลย ยายชมไปแนะนำให้สาวพร เมียบ่าวแม็กใช้บ้างสิ เพราะว่าเมียบ่าวแม็กหน้าดำมากเลย ปัดเขียนมายาวจะหาขวงเอ้ย โอ้ย บอกหลายเทียแล้ว มันใส่ครีมน่ะนะหน้าดำหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าน่ะ มันใส่ครีมยี่ห้อหยังยี่ห้อหยังว่าดีน่ะ ครีมขาวครีมหน้าขาวครีมผิวขาวครีมอหย่างนั่นน่ะ อันแคปซูลน่ะมากินแล้วหน้าสวยใสขาวโจ๊ะโพะนั่นน่ะ มันบ่มีในโลก กินมาเมิดแล้วทามาเมิดแล้วครีมที่ว่าใส่แล้วสวยใสสิวฝ้าหายนั่นน่ะ สิวมันหายอยู่แต่ว่าฝ้ามันบ่หายเพราะว่ามันฝังลึกเข้าไปในกระดูกแล้วมันบ่หายดอกอย่าสะพากันไปซื้อใส่อย่าให้เขาหลอกได้ บอกหลายเทียแล้วใส่แอป ใส่แอปหน้ามันสวยใสเนี่ยเห็นบ่เอออุ้ยคันเขาหน้าดำผู้ให้ก็ไปบูลลี่เขาว่าเขาหน้าดำบ่งาม คือบ่หาเงินซื้อครีมมาใส่เนี่ยซื้อใส่แล้วนะซื้อจนเหมือนเป็นแสนหรอมันก็บ่หายดอกฝ้าน่ะนะใส่แอปเอามีโทรศัพท์ของกันไอโฟนน่ะยี่ห้อดีๆนั่นเขามีแอปสมัยซุมื้อนี่ใส่แอปเอา เพราะว่าคนไทยเฮาส่วนมากสิอยากให้แบบว่าหน้าสวยหน้าใสผู้จบผู้งาม มันจังเป็นตาเบิงคันผู้ให้น่ะไปบูลลี่เพิ่นโลด มันเป็นจังซั่นเออ ไปบูลลี่เพิ่นหลายสาวผกสาวพรนั่นน่ะ เพิ่นผู้ให้เพิ่นผู้ให้กับผัวฮักผัวหลงอยู่เด้ เบิ่งเจ้าของผู้คอมเมนต์มาว่าเขาจังซั่นจังซี่นี่ หาผัวได้ดีคือเขาหรือยัง ผัวเขานี่อู้ยซะแม่นดีสร้างบ้านตั้งสองหลังมีทีมีทางตั้งหลายกระดอกกระแดเออ เขามีลูกกับลูกเขากับผู้จบผู้งาม เพราะว่าเขาบ่เคยไปบูลลี่ผู้ใดไงเขาบ่เคยไปบูลลี่ผู้ใดลูกเขากับผู้จบผู้งามเลี้ยงง่ายอีกต่างหาก เห็นเขาผู้ให้ผู้จังสั่นกับพากันไปบูลลี่เขา เดี๋ยวยายชมสิบอกให้ยายอันสาวพรกับบ่าวแม็กใส่แอปเด้อลูกหล่ะเฮ็ดคลิปใส่แอปคือยายชมนี่ เวลายายชมออกไปข้างนอกนี่ ผู้ลางคนเห็น โอ้ยยายชม ตัวจริงไม่เหมือนในคลิปเลยในคลิปสวยสวยตัวจริงทำไมผู้หายแท้ปุ่นน่ะ ก็สร้างกล้าเว้ากล้าทักเขาเนาะสมัยก่อนยายชมไม่ได้ใส่แอปเด้ยายชมไปเที่ยวเมืองไทยโอ้ยยายตัวจริงยายสวยกว่าในคลิปก็ในคลิปมันไม่ได้ใส่แอป บางที่อันคลิปเนี่ย มันสิเฮ็ดแบบว่ามันสิบ่คือตัวจริงบางทีแม่นหน้าเฮาสิบ่ค่อยดำปานใดมันก็สิแบบหน้าดำมันแล้วแต่คลิปเด้สิเออมันแล้วแต่อันโทรศัพท์สิแบบว่าสิแจ้งสิใสสิมืดสิดำสีขาวบัดนี้คันใส่แอปนี่มันสิขาวโจ๊ะโผะเห็นบ่มันสิขาวโจ๊ะโผะสิวฝ้าสิบ่มีสิบ่เห็นบัดนี้คนก็สิเข้ามาชมเขามาชื่นชมว่าโอ้ยทำไมสวยจัง สูบ้างว่าออกจะสู่ว่าเขาใส่แอปฮึ สูเบิ่งบ่ออกติว่าเขาใส่แอปนั่นน่ะ โอ้ย แค่นี้ก็เบิ่งบ่ออก กูละงึดหลางอ คันนั้นไปช้อปปิ้งนี่เห็นบ่ หรือไปเมืองไทยจั่งซี้ เขาเห็นเฮา อ๋อ คือผู้ฮ้ายแท้ บ่คือในคลิป บ่คือในคลิปวิดีโอเลย ในคลิปในวิดีโอหน้าขาวโจ๊ะโพะ สูก็เบิ่งบ่ออกปานนั้นสิสู โอ้ย กูละงึดหลางอ แล้วก็ผู้ใดหน้าดกหน้าดำ สูก็อย่าสะไปบูลลี่เขาหลาย ไปส่องกระจกเบิ่งเจ้าของ อย่าสะไปเบิ่งแต่คนอื่น จนลืมเบิ่งเจ้าของ เขาสิผู้จบผู้งาม เขาสิหน้าขาวหน้าดำก็ซ่างหัวปอดเขา หน้าเขาสู หน้าเขามันอยู่หน้าเขานี่ สูบ่ต้องไปหนักหัวสู บ่ต้องไปหนักหน้าสู บ่ต้องไปบูลลี่เขา เจ้าของน่ะหาได้คือเขาหรือยัง ได้ดีคือเขาหรือยัง เฮ็ดได้คือเขาหรือยัง ส่ำนี่ก็พอ ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของ อย่าสะไปเบิ่งแต่คลิปคนอื่น แล้วไปเบิ่งคนอื่น แล้วก็ไปส่องกระจกเบิ่งเจ้าของว่า อู้ หน้ากูนี่งามบ่ หน้ากูดำบ่ อุ้ย กูนี่นิสัยดีบ่ แม่นบางคนนี่ อู้ หน้าขาวโจ๊ะโพะ มีผัวถิ่มก็มี อย่าสะว่าผู้ฮ้ายคือยายชม ผู้ฮ้ายคือสาวพรเด้อ เห็นบ่ ผู้ฮ้ายคือยายชมนี่ผัวฮักผัวหลง ผู้ฮ้ายคือสาวพร ผัวฮักผัวหลง ผู้ที่เขาหน้าสวยหน้าใสโจ๊ะโพะนี่ เขามีผัวถิ่มก็มี ผู้ฮ้ายก็มีผัวถิ่มก็มี มันอยู่ที่วาสนา มันบ่แม่นว่าอยู่ที่หน้าตา มันครีมอะ ใส่แล้วมันบ่ดี เขาก็เลยเลิกใส่ จั่งสาวพรเห็นบ่ เพิ่นรีวิวครีมจั่งซั้นจั่งซี้ ใส่แล้วมันบ่ดี ก็รีวิวตามประสาที่เขาเอาเงินให้รีวิว ที่เขาจ้างรีวิวเท่านั้นแหละ ใส่แล้วมันบ่ดี เขาก็เซาใส่ ปล่อยเป็นธรรมชาติ ผู้ใดบ่ฮักผัวฮักก็พอ ผัวฮักผัวหลงมันก็เลิศสะแมนแตนแล้ว อุ้ย กูหลังงึดบ่แล้วกู